พิธีกรสาวบนโลกออนไลน์ เดินทางไปยังมณฑลอันห่างไกล เพื่อพบกับแฟนคลับคนที่ส่งของขวัญให้เธอเยอะที่สุด ทีแรกเธอคิดว่านี่จะเป็นนัดอันแสนหวาน แต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเป็นชายเกษตรกรวัยกลางคน แต่ถึงอย่างไรเขาก็จ่ายเงินเพื่อเธอไปแล้ว ห้าแสน หยวน หรือประมาณ สองล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท เธอก็ต้องตอบแทนเขา แต่ที่เธอนึกไม่ถึงก็คือ สิ่งที่รอเธออยู่กลับกลายเป็นอาวุธที่จะประหัตประหารชีวิตเธอ เธอหายตัวไปตั้งแต่ตอนนั้น จนเมื่อถูกพบอีกครั้ง ร่างอันเย็นเฉียบของเธอกลับไร้เสื้อผ้าอาภรณ์ เกิดความขัดแย้งอะไรขึ้นระหว่างเธอกับแฟนคลับ อีกฝ่ายถึงได้ใช้วิธีรุนแรงแก้ปัญหา สวัสดีครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ ลำดับต่อจากนี้เราจะไปลองเสาะหามูลเหตุของคดีพิธีกรหายตัว คดีประหลาดที่มองโกเลียในประเทศจีนกันนะครับ ผู้หญิงในภาพมีชื่อว่าหลี่หง เป็นพิธีกรคนดังในแพลตฟอร์มหนึ่งของจีน เคยมีแฟนคลับถึง สองแสนสามหมื่น คน ทั้งไลฟ์สดและคลิปของเธอมียอดผู้ชมสะสมมากถึงหลักสิบล้าน แต่นับจากเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา เหล่าแฟนคลับก็พบว่าจู่ๆหลี่หงก็หยุดอัพคลิป ส่วนไลฟ์สดก็ไม่มีเหมือนเช่นเคย ราวกับว่าเธอหายตัวไปจากโลกนี้ แม้แต่ครอบครัวของหลี่หงก็ไม่ได้เจอเธอมานานกว่าครึ่งปีแล้วเช่นกัน แต่เพราะรูปแบบการทำงานของเธอทำให้คนในครอบครัวไม่ได้สนใจอะไรในตอนแรก จนกระทั่งก่อนหน้าวันตรุษจีนของปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากหลี่หงบอกเอาไว้ว่าจะกลับบ้านมาฉลองตรุษจีนล่วงหน้าครึ่งเดือน แต่คนในครอบครัวกลับยังไม่เจอเธอเลย แม้จะเลยวันตามนัดมาแล้วก็ตาม เธอไม่ตอบข้อความไม่รับโทรศัพท์ ในเวลานั้นสมาชิกครอบครัวถึงสังเกตได้แล้วว่าอาจจะเกิดเรื่องกับหลี่หง จึงรีบโทรศัพท์แจ้งความ พอได้รับแจ้งความแล้ว ตำรวจทำการสอบสวนคนในครอบครัวของหลี่หงก่อนเป็นลำดับแรก เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์คร่าวๆ จากปากคำของคนในครอบครัว พวกเขาให้การว่านับจากที่รู้ว่าหลี่หงไปเป็นพิธีกรบนโลกออนไลน์ พ่อแม่ของเธอก็คัดค้านสุดตัว เพราะพวกเขาเห็นว่าการที่ผู้หญิงไปทำไลฟ์สดเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรี ไปจนถึงขั้นเสียเรือนร่าง ด้วยเหตุนี้หัวเด็ดตีนขาดอย่างไร ทั้งคู่ก็ไม่ยอมให้ลูกสาวไปทำอาชีพดังกล่าว แต่หลี่หงกลับแสดงท่าทีเด็ดเดี่ยว ท่ามกลางเสียงคัดค้านของพ่อแม่ เธอบอกว่าอาชีพนี้หาเงินได้เร็ว จากนั้นเธอก็ขนข้าวของย้ายออกจากบ้าน แล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตามลำพัง ซึ่งปกติเธอจะไม่คุยกับพ่อแม่ แต่จะสนิทกับพี่สาวและพี่เขย ปลายปี สองพันยี่สิบ ความขยันของหลี่หงค่อยๆได้รับความสนใจมากขึ้น แอคเคาท์ของเธอมีแฟนคลับติดตามอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของการทำงานเลยทีเดียว และในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเองที่หลี่หงบอกกับพี่สาวว่า ตัวเธอกำลังคบหาอยู่กับหนุ่มจากเมืองชื่อฟง เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน แต่เนื่องจากเมืองชื่อฟงอยู่ห่างจากเมืองเหอเจ๋อมณฑลซานตงที่หลี่หงอยู่ถึงพันกว่ากิโลเมตร แม้ว่าพี่สาวจะไม่ได้คัดค้านความรักของเธอ แต่ก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยเท่าไหร่ เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง พี่สาวของหลี่หงได้รับข่าวจากน้องสาวว่าตัวเธอจะได้เจอแฟนที่ชื่อฝง ถึงแม้พี่สาวจะเป็นกังวลอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถรั้งการเจอกันของคนรักได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำได้เพียงกำชับน้องสาวไปไม่กี่คำ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งปลายเดือนพฤษภาคม ที่หลี่หงควรจะกลับมาจากชื่อฝงตามแผนที่วางไว้ แต่เธอกลับส่งข้อความบอกกับพี่สาวว่าตัวเธอจะไปอบรมกับบริษัทไลฟ์สดแห่งหนึ่ง เธอต้องไปปักกิ่ง ไปอันฮุย และไปที่อื่นๆอีก ยังกลับบ้านไม่ได้สักพักหนึ่ง และอาจจะอบรมยาวจนถึงปลายปีเลย ตอนนั้นพี่สาวของหลี่หงไม่ได้สงสัยอะไร ตรงกันข้ามกลับเป็นห่วงว่าน้องสาวจะลำบาก แต่เธอก็คาดไม่ถึงว่านับจากนี้เป็นต้นไป พวกเธอจะไม่ได้เจอหลี่หงอีกแล้ว จนกระทั่งก่อนตรุษจีนที่คนในครอบครัวติดต่อหลี่หงไม่ได้เลย ถึงได้รู้สึกว่าผิดปกติแล้ววิ่งไปแจ้งความ พอได้ปากคำของคนในครอบครัวหลี่หง ตำรวจก็รีบสืบค้นประวัติการเดินทางของหลี่หงทันที ซึ่งพวกเขาได้รับทราบว่าเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง หลี่หงเคยซื้อตั๋วรถไฟหนึ่งใบไปมองโกเลียในจริง และมันก็เป็นข้อมูลสุดท้ายเกี่ยวกับหลี่หงที่ตำรวจจะสืบค้นได้ เพราะหลังจากนั้นหลี่หงเหมือนจะหายตัวไป ไม่ได้โดยสารรถไฟ ไม่ได้เข้าพักตามโรงแรม และไม่มีบันทึกการใช้จ่าย แสดงชัดถึงความผิดปกติ สถานที่ต่างๆที่เธอบอกกับพี่สาวก็ไม่เคยได้ไปเลยสักแห่ง ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ที่เธออาจจะเสียชีวิตไปในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนคนที่ทำให้หลี่หงเสียชีวิตนั้นก็อาจจะเป็นแฟนหนุ่มที่หลี่หงเล่าให้พี่สาวฟัง แต่เนื่องจากปกติหลี่หงเล่าถึงแฟนน้อยมาก พี่สาวของหลี่หงเลยรู้แค่ว่าเขาเป็นคนชื่อฟง เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นไม่รู้เลย ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงต้องสืบสวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางสังคมของหลี่หง แต่หลี่หงมีแฟนคลับเยอะมาก ทำให้งานสืบสวนของตำรวจเป็นไปด้วยความยากลำบาก และในขณะที่ตำรวจกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นั้น ครอบครัวของหลี่หงก็ส่งข่าวดีมาว่าหาไดอารี่เล่มหนึ่งเจอในอพาร์ตเมนต์ที่หลี่หงพัก ในนั้นบันทึกไว้ละเอียดว่าแฟนคลับหนุ่มๆคนไหนบ้างที่กดส่งของขวัญให้เธอเยอะๆ แม้แต่ที่อยู่กับวิธีการติดต่อก็จดบันทึกเอาไว้หมด และในข้อมูลดังกล่าว คนที่ยืนหนึ่งก็คือผู้ชายที่อาศัยอยู่เมืองชื่อฟง ซึ่งจากการสืบสวนตำรวจก็พบว่าชายคนดังกล่าวมีชื่อว่าหวังโหย่วจุน หรืออาจุน อายุ สี่สิบสอง ปี สถานะหย่าร้าง มีลูกสาวหนึ่งคน เขาเป็นเกษตรกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ฐานะครอบครัวก็ธรรมดา แถมยังเป็นหนี้นอกระบบอีกไม่น้อย ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนมีเงิน แต่เพราะเขาเป็นคนมองโกเลียในคนเดียวในไดอารี่ ตำรวจเลยยังต้องรีบไปเมืองชื่อฟง เพื่อตามหาบุคคลคนนี้ อาจุนเห็นตำรวจมาหาก็แสดงท่าทีให้ความร่วมมือเต็มที่ เขายอมรับว่าตัวเองเป็นแฟนของหลี่หง หลี่หงเคยมาหาเขาเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง จริง แต่พอทั้งคู่อยู่ด้วยกันสักพัก หลี่หงก็กลับไป แต่หลี่หงจะไปที่ไหนนั้น เธอไม่ได้บอกเขา อาจุนบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของหลี่หงตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เธอไลฟ์เลย ช่วงปีสองปีมานี้เขาเสียเงินกับเวลาให้หลี่หงไปไม่น้อย จุดประสงค์ก็คือต้องการได้ความรักของหลี่หง และสุดท้ายจากการรุกจีบอย่างหนัก หลี่หงก็ยอมคบหากับเขาในที่สุด พร้อมกับมาที่บ้านของเขาเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ตอนแรกพวกเขาก็รักกันหวานชื่นดี แต่พออยู่ด้วยกันได้เพียงครึ่งเดือน ทั้งคู่ก็เกิดเรื่องกระทบกระทั่งกัน เพราะหลี่หงรู้สึกว่าชีวิตในชนบทไม่โอเค ด้วยเหตุนี้เลยทะเลาะกับอาจุนอยู่หลายครั้ง และทั้งคู่ก็เลือกที่จะเลิกกันในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง จากนั้นอาจุนก็ขับรถไปส่งหลี่หงที่สถานีรถในเมือง และกลับมาบ้านตามลำพัง ตอนหลังอาจุนยังเคยคิดจะไปขอหลี่หงคืนดี แต่พอส่งข้อความไปหาก็พบว่าหลี่หงบล็อกเขาไปเรียบร้อยแล้ว เขาโทรหาหลี่หงอยู่หลายครั้ง แต่เธอไม่เคยรับสายเลย เขาจึงถอดใจที่จะขอคืนดี หลังได้ฟังปากคำของอาจุน ตำรวจยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เพราะในตอนแรกพวกเขาค้นหาประวัติการเดินทางของหลี่หงแล้ว ตามประวัติระบุว่านับจากที่หลี่หงมาถึงเมืองชื่อฟง ก็ไม่ได้ซื้อตั๋วรถอะไรอีกเลย ซึ่งมันขัดแย้งกับปากคำของอาจุนอย่างชัดเจน ตำรวจจึงสงสัยว่าอาจุนทำให้หลี่หงเสียชีวิตไปแล้ว แต่พอพิจารณาโดยถ้วนถี่ ตำรวจก็พบว่ามีบางจุดที่ไม่ถูกต้อง เพราะจากปากคำของคนในครอบครัวหลี่หง หลี่หงติดต่อกับพวกเขาตลอด แต่ไม่เคยมีใครพบตัวเธอเป็นๆเท่านั้นเอง จนกระทั่งมาถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม หลี่หงถึงได้ขาดการติดต่อไปจริงๆ หรือว่ามีใครเอามือถือของหลี่หงมาปลอมตัวเป็นหลี่หง ตำรวจพกพาข้อสงสัยดังกล่าวไปสอบสวนคนในครอบครัวของหลี่หงอีกครั้ง ซึ่งพวกเขาให้ปากคำว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา พวกเขาไม่เคยรู้สึกว่ามีคนอื่นใช้ account โซเชียลของหลี่หง เพราะขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างที่ชาร์จแบตมือถือวางไว้ตรงไหน คนที่ใช้ account โซเชียลยังรู้ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีใครรู้นอกจากตัวหลี่หงเอง ตำรวจทำการเทียบเคียงประวัติการสนทนาของหลี่หง ช่วงก่อนและหลังเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยละเอียด พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา ทุกครั้งที่หลี่หงติดต่อกับที่บ้าน จะพิมพ์ส่งเฉพาะข้อความ ไม่เคยส่งข้อความเสียง ต่างจากนิสัยปกติเวลาติดต่อกับที่บ้าน แถมหลังจากเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา หลี่หงยังเริ่มขอยืมเงินที่บ้านถี่ขึ้นด้วย ตอนแรกๆก็อ้างว่ารถชน ตอนหลังก็อ้างว่าไม่ได้ออกไปทำงานเพราะโควิด สิบเก้า รวมยืมเงินที่บ้านไปทั้งสิ้น แปดหมื่น หยวน หรือประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาท และเนื่องจากครอบครัวของหลี่หงนึกว่าอีกฝ่ายคือหลี่หงมาตลอด พวกเขาเลยไม่เคยเคลือบแคลงสงสัยเหตุผลข้ออ้างพวกนั้น แค่หลี่หงเอ่ยปากขอยืมเงิน พวกเขาก็รีบโอนให้ทันที ซึ่งพอตำรวจสืบค้นหลังบ้านของ account โซเชียลของหลี่หงก็พบว่าเงินที่เธอยืมไปในช่วงเวลาดังกล่าว ถูกโอนไปให้อีกคนหนึ่งทั้งหมด และคนนั้นก็คืออาจุนที่ตำรวจสงสัยก่อนหน้านี้นั่นเอง ซึ่งจากปากคำของอาจุน เขาอ้างว่าพอเลิกรากับหลี่หงแล้ว ตัวเองก็โดนหลี่หงบล็อกการติดต่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วเงินที่ครอบครัวของหลี่หงโอนมา มันไปตกถึงมือของเขาได้อย่างไร เห็นชัดว่าปากคำของเขามีปัญหา หลังจากที่ตำรวจมั่นใจแล้วว่าอาจุนคือผู้ต้องสงสัยก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยที่จะบุกไปยังบ้านของอาจุน และผลก็ปรากฏว่าพวกเขามาช้าไปหนึ่งก้าว อาจุนหนีเข้ากลีบเมฆไปแล้วเรียบร้อย แม่ของอาจุนเองก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปไหน นับจากที่ตำรวจมาที่บ้านครั้งก่อน อาจุนก็หายไปเหมือนวิญญาณล่องหน เขารีบร้อนออกจากบ้านไป แม้แต่เงินก็ไม่ได้พกติดตัว พอตำรวจเอามือถือของแม่อาจุนโทรหาอาจุน ผลปรากฏว่าเขาปิดเครื่อง แสดงชัดว่าเขาเตรียมการหลบหนีเป็นอย่างดี ตำรวจจึงรีบขยายผลจับกุมเขาอย่างเร่งด่วน ตำรวจตรวจสอบพบว่าอาจุนไม่มีประวัติการเดินทางออกนอกประเทศ ดังนั้นเขาน่าจะยังหนีไปไหนไม่ได้ไกล ผู้ใหญ่บ้านให้การว่านอกจากแม่กับลูกสาวแล้ว อาจุนยังมีพี่สาวหนึ่งคนกับพี่ชายอีกหนึ่งคน พี่สาวของเขาแต่งงานไปอยู่มณฑลอันฮุยหลายปีแล้ว ส่วนพี่ชายของเขาอยู่นอกเมืองชื่อฟง ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าอาจุนน่าจะหนีไปหลบอยู่ที่บ้านของพี่ชาย ซึ่งพอหาข่าวจากหลายๆทาง ตำรวจก็มั่นใจในข้อสันนิษฐานของตัวเอง ตำรวจจึงบุกเข้าจับกุมอาจุนทันที ในระหว่างการสอบปากคำ อาจุนยืนกรานปฏิเสธว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการหายไปของหลี่หง เขาบอกแต่ว่าหลี่หงกลับบ้านไปแล้ว แต่พอตำรวจซักเขาว่าในเมื่อหลี่หงบล็อกเขาไปแล้ว ทำไมหลี่หงยังต้องโอนเงินให้เขาด้วย อาจุนกลับหาข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลไม่ได้ บอกเพียงแต่ว่าหลี่หงยินดีโอนมาเอง แต่คำตอบดังกล่าวไม่ได้ทำให้ตำรวจหลงเชื่อ ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงเค้นสอบให้หนักขึ้น พร้อมกับตรวจสอบความเคลื่อนไหวของอาจุนตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง และตำรวจก็พบว่าเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เขาขับรถออกจากบ้านไปยังเมืองข้างเคียง จนกระทั่งในตอนเช้าเขาถึงกลับมาที่บ้าน แต่ด้วยความเร็วรถตามปกติ เส้นทางระหว่างบ้านของเขากับเมืองดังกล่าว ใช้เวลาขับรถไปกลับอย่างมากก็แค่สองชั่วโมงเท่านั้น แต่อาจุนกลับใช้เวลาถึงสามชั่วโมงกว่า ซึ่งมันผิดปกติอย่างยิ่ง มิหนำซ้ำในเช้าวันรุ่งขึ้น เขายังเอารถไปล้างที่คาแคร์แห่งหนึ่ง แถมยังกำชับกับพนักงานว่าให้ทำความสะอาดเบาะให้เกลี้ยงเกลา เรื่องดังกล่าวส่งให้ตำรวจสงสัยว่าเขาอาจจะทำร้ายหลี่หงในคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม แล้วขนย้ายหลี่หงไปที่เมืองข้างเคียง พอซ่อนอำพรางหลี่หงเสร็จแล้วค่อยกลับมาที่บ้าน จากปากคำของเจ้าของร้านคาแคร์วันนั้นตอนที่เขาเปิดประตูรถของอาจุนก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนโรงเชือดสัตว์โชยออกมา เจ้าของร้านยังหลุดปากถามไปว่าทำไมรถคันนี้มันเหม็นแบบนี้ ซึ่งคำตอบของอาจุนก็คือเขาช่วยคนอื่นขนเนื้อหมู แล้วถุงเกิดแตกระหว่างทาง ของเหลวก้นถุงสาดกระเด็นเลอะเต็มเบาะ รถเลยเหม็นมากมายขนาดนี้ พอได้ฟังเรื่องนี้ตำรวจก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น ว่าอาจุนคือคนร้ายแน่นอน พวกเขาจึงรีบตรวจหา ดี เอ็น เอ ภายในตัวรถคันดังกล่าวทันที และในที่สุดก็ค้นพบร่องรอย ดี เอ็น เอ ตรงซอกเข็มขัดนิรภัยทางซ้ายของเบาะหลัง พอนำไปเทียบเคียงแล้ว ตำรวจก็ยืนยันว่านั่นคือ ดี เอ็น เอ ของหลี่หง ตำรวจนำผล ดี เอ็น เอ มาแสดงตรงหน้าอาจุน เมื่อเผชิญหน้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญ กำแพงของอาจุนก็พังทลายลงโดยสิ้นเชิง เขายอมรับสารภาพกับตำรวจถึงมูลเหตุจูงใจของตัวเองกับวิธีการก่อเหตุ โดยเขารับสารภาพว่าเขาผิดหวังกับชีวิตแต่งงานเมื่อ สองสาม ปีก่อนหน้านี้ นับจากนั้นมาเขาเลยไม่อยากแต่งงานอีก แต่เพื่อขจัดความอ้างว้าง เขาเลยชอบที่จะดูไลฟ์สดของสาวๆเหล่านี้ในยามที่ว่าง ในตอนแรกสุดเขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเสียเงินให้กับพวกเธอ จนกระทั่งได้ดูไลฟ์ของหลี่หง อาจุนก็หลงไหลในความงามของหลี่หงทันที และค่อยๆหลงรักเธอ ต่อมาเขาเลยเริ่มย่นระยะห่างระหว่างเขากับหลี่หงให้ใกล้กันมากขึ้น ด้วยการกดให้ของขวัญของรางวัลกับเธอ
你大概给他刷了多少钱礼物之后加上微信的？
嗯，有五十多吧。
ทั้งคู่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันจริงๆจังๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นมาหลี่หงก็ปกปิดที่บ้าน แอบมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่เมืองชื่อฟงหลายครั้ง แถมเธอยังไม่รังเกียจที่อาจุนเป็นคนบ้านนอกคอกนา และไม่เคยแคร์ด้วยว่าอาจุนมีลูกแล้ว อาจุนเห็นอีกฝ่ายมีใจขนาดนี้ เลยมีความคิดที่จะแต่งงานอีกครั้ง และคิดที่จะลองไปพบพ่อแม่ของหลี่หง จังหวะพอดีในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง หลี่หงไม่สบายหนักอาจุนในฐานะแฟน เลยอาสามาดูแลหลี่หงที่ซานตง และคิดที่จะใช้โอกาสนี้พบหน้าครอบครัวของหลี่หงสักครั้ง เพื่อพูดคุยกันเรื่องแต่งงาน แต่เขาคาดไม่ถึงว่าตลอดเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆที่เขาไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของหลี่หง เขากลับไม่ได้เจอใครในครอบครัวของหลี่หงเลยสักคน ทำให้อาจุนอดสงสัยไม่ได้ว่าหลี่หงอาจไม่อยากแต่งงานกับเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงเจ็บปวดรวดร้าวมากๆ ประจวบกับในเวลานั้นหลี่หงเริ่มลากเขาไปดูบ้านบ่อยขึ้น มันทำให้อาจุนไม่พอใจหนักขึ้น เพราะเข้าใจว่าหลี่หงไม่อยากแต่งงานกับตัวเอง แต่ยังลากเขาไปดูบ้าน นี่มันคิดจะหลอกเงินกันชัดๆ ตำรวจได้ฟังถึงตรงนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตอนที่พวกเขาตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของหลี่หง ครอบครัวของหลี่หงพบหลักฐานสองชิ้น ชิ้นหนึ่งคือสัญญาซื้อขายบ้านในชื่อของหลี่หง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งคือสัญญากู้ยืมเงินหนึ่งล้านหกแสนหยวน หรือประมาณเจ็ดล้านแปดแสนบาทในชื่อของอาจุน และหลักฐานสองชิ้นนี้ก็น่าที่จะเป็นสาเหตุให้อาจุนจบชีวิตหลี่หง ต่อมาอาจุนยังสารภาพเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อเดือนเมษายนปี สองพัน ยี่สิบสอง หลี่หงไปหาเขาที่เมืองชื่อฟงอีกรอบ เพื่อทวงเงินกู้ก้อนดังกล่าว เธอข่มขู่อาจุนว่าถ้าไม่ให้เงินเธอ เธอจะไปฟ้องเขาที่ศาลให้ชาวบ้านทุกคนได้รู้กันว่าอาจุนเป็นหนี้แล้วไม่คืน ด้วยเหตุนี้อาจุนเลยเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาบ้าง เขาหาซื้ออาวุธจากตลาดแถวๆบ้านมาซ่อนเอาไว้ในรถ แล้วหลอกหลี่หงว่าเขามีเพื่อนต่างถิ่นอยู่หนึ่งคนที่ติดเงินเขาอยู่จำนวนมากพอสมควร อยากให้หลี่หงไปทวงเงินก้อนนี้เป็นเพื่อนเขาหน่อย หลี่หงไม่ระแวงสงสัยแม้แต่น้อย รีบขึ้นรถของอาจุนทันที พอขึ้นรถแล้ว อาจุนรู้ดีว่าหลี่หงไม่คุ้นเคยเส้นทาง เขาเลยขับรถพาหลี่หงวนไปวนมาอยู่นาน จนกระทั่งค่ำเขาถึงได้จอดรถ แล้วหลอกให้หลี่หงไปพักที่เบาะหลัง รอจนกระทั่งหลี่หงหลับสนิท แล้วใช้อาวุธปลิดชีวิตเธอ จากนั้นอาจุนก็เผาเสื้อผ้าของหลี่หง พร้อมกับฝังหลี่หงไว้ในที่รกร้าง เพื่ออำพรางปกปิดความผิดของตัวเอง และเพื่อไม่ให้ครอบครัวของหลี่หงสงสัย เขาจึงใช้มือถือของหลี่หง ติดต่อกับคนที่บ้านของเธออยู่ตลอด จนกระทั่งเขาไม่สามารถเล่นละครต่อได้อีกแล้วจริงๆ ถึงค่อยตัดขาดการติดต่อกับครอบครัวของหลี่หง แต่มูลเหตุจูงใจทั้งหมดนี้มาจากปากคำของอาจุนเพียงฝ่ายเดียว หลี่หงในเวลานี้ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เราคงไม่สามารถรับรู้ความจริงได้ไปตลอดกาลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้ นั่นคืออาจุนจนมุมต่อหลักฐานแล้วเรียบร้อย สิ่งที่คอยเขาอยู่หลังจากนี้ก็คือการลงโทษตามกฎหมาย เอาล่ะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์สนับสนุนกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากแสดงความเห็นกระดานคอมเมนต์ของเราต้อนรับทุกคนเสมอ และหากชอบรายการแนวนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้นะครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ